We are 常識だっていらない
สวัสดีครับชาวเพื่อนหมีทุกคน วันนี้เพื่อนหมีจะมาเล่านิยายเรื่อง โนเกม โนไลฟ์ ก่อนอื่นเพื่อนหมีต้องฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนหมีกันด้วยนะครับ อีกช่องทางการติดตามของเพื่อนหมีคือแฟนเพจ Facebook สามารถเข้าไปกดติดตามตามลิงก์ที่อยู่ข้างล่างได้เลยนะครับ เนื้อหาในคลิปนี้จะอยู่ในนิยายเล่มที่สี่ตอนเอ็นเขาปีศาจถ้าทุกคนพร้อมกันแล้ว
จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
ย้อนเวลากลับไปเล็กน้อย เมื่อคืนวาน รูปแบบเหมือนเกมโป๊แบบนี้ ไปทำที่อื่นเหอะ โซล่าคิดแบบนั้น เขาสลัดทุกอย่างทิ้งแบบไม่ใยดี ส่วนพลัมก็เกาะขาโซล่าแน่น และคำควรด้วยใบหน้าราวกับจะร้องไห้ออกมาว่า แล้วเดี๋ยวก่อน มีแค่พวกท่านโซล่าเท่านั้น ที่ขอให้ช่วยได้นี่นา ตือจริงๆ ยุ่งกับพวกเผ่าที่ไม่เหมาะกับอายุต่ำกว่า สิบแปด ตั้งแต่คุณสมบัติแบบนี้ไม่ได้หรอกเฟ้ย รู้จักแบ่งโซนนิ่งบ้างเซ่โซล่าปฏิเสธพลัมออกไปเช่นนั้น เผ่าที่ถูกเลี้ยงดูโดยรับของเหลวสีขาวแทนเลือดแดมพี ถ้าไปยุ่งด้วยก็คงพุ่งตรงไปหามุมลามกอย่างไม่มีทางแก้ตัวได้แน่นอน เปล่านะ เอ๊ะ เออ ก็มีเด็กที่แนวโน้มเป็นแบบนั้นอยู่จริงๆแหละนะ เฮ้ย กลายเป็นเกมลามกจริงๆด้วยนี่วะ ขออธิบายหน่อยสิ แบบนี้น่ะ พวกเราต้องล่มสลายแน่เลยนะ พลัมบอกกับโซล่าออกไปเช่นนั้น แล้วโซล่ากับชิโร่ก็หยุดนิ่งไปด้วยคำพูดที่ไม่สามารถปล่อยผ่านหูไปได้ ทั้งสองคนมองตากันเพื่อยืนยันให้แน่ใจว่าถ้าล่มสลายไปละ แย่แน่นอน จะรับฟังก็ได้ เออ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะ ถ้ากลายเป็นเรื่องลามกละก็ ฉันจะเป็นฝ่ายตัดสินเลิกฟังเองนะเฟ้ย โซละพูดออกมาปนกับอารมณ์ถอนหายใจ เช่นนั้น พร้อมกับนั่งขัดสมาธิด้วยสีหน้าบึ้งตึง ซิโร่นั่งลงบนตักของโซละต่อจากนั้นจิบิลก็นั่งคุกเข่าลง ส่วนอิซึนะนั้นดูเหมือนจะง่วง เลยขดตัวกลมอยู่ข้างๆโซละพลางขยับศีรษะมาพิง ขอบคุณมากเลยพามกล่าวเช่นนั้น แล้วน้ำตาซึม จากนั้นก็ผงกศีรษะปลกๆ เออ เออ รอแป๊บหนึ่งนะ พลามกล่าวเช่นนั้น มีลวดลายที่ไม่มีรูปแบบชัดเจนปรากฏขึ้นบนดวงตาสีม่วงของเธอ ทันใดนั้นไม่รู้ว่าขยับไปตั้งแต่เมื่อไร ในชั่วพริบตา จิบริวก็ไปอยู่ตรงหน้าพลัมส่วนอิซึนะก็วนไปทางด้านหลังของเธอสายลมที่เกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของทั้งคู่พัดกระจายไปทั่วห้องตามมาทีหลังเห็นจิบริวและอิซึนะเป็นแบบนั้นพลัมก็ตกใจร้องเสียงหลงส่วนจิบริวก็จ้องมองลงไปหาด้วยหางตาเฉียบคมการที่เข้าใกล้ master ได้โดยที่ฉันไม่รู้สึกตัวถือว่าเป็นเรื่องยอดเยี่ยมมากแต่ว่าถ้าถูกคิดว่าเฉยชาขนาดยอมให้มีครั้งที่สองก็ขอบอกไว้เลยนะคะดูตัวเองหน่อยดีไหมคะไอ้หนอนแมลงจิบริวบอกออกมาเช่นนั้นส่วนอิซึนะก็กล่าวว่าตาแก่บอกว่าถ้ารู้สึกถึงเวทมนต์ของแดมพีแล้วก็ให้หนีจากสายตาไว้นะเว้ยค่ะอิซึนะกล่าวเช่นนั้นแล้วคำรามด้วยเสียงต่ำซึ่งมีความระวังตัวเต็มที่โซละส่งเสียงไปหาทั้งสองที่อยู่ในสภาพตื่นตัวอย่างกล้ากลัวกลัวว่านะนี่นี่มีพันธสัญญาทั้งสิบอยู่เพราะงั้นทำร้ายกันไม่ได้ไม่ใช่หรือไงโซละกล่าวถามเช่นนั้นจิบริวจึงบอกว่าถึงจะไม่ได้ทำอันตรายแต่ก็สามารถทำให้ประสาทรับรู้ผิดเพี้ยนได้อย่างเช่นทำให้มองไม่เห็นสัมภาระจำนวนมากตรงนั้นไงคะจิบิวกล่าวเธอส่งความมุ่งร้ายไปยังด้านหลังของพลัมพลางจ้องไปยังจุดที่ไม่มีอะไรอยู่ส่วนพลัมก็สะบัดมือน้ำตาซึมและตะโกนว่าเข้าใจผิดแล้วนะนี่น่ะเป็นการบิดเบือนประสาทรับรู้ของตัวเราเองต่างหากล่ะพลัมกล่าวสัมภาระจำนวนมากส่งเสียงกึกกักแล้วปรากฏขึ้นจากความว่างเปล่าอิซึนะขยับจมูกฟุดฟิตหลังจากนั้นก็คลายความหวาดระแวงลงแล้วกลับไปอยู่ข้างๆพวกโซละสสัมภาระเยอะเกินไปก็เลยแค่บิดเบือนตัวตนแล้วแบกอยู่เท่านั้นเองนะพลัมกล่าวเช่นนั้นโซละกับชิโร่ที่ในที่สุดก็เข้าใจสถานการณ์พวกเขามองหน้ากันแล้วพูดว่าหมายความว่าซ่อนตัวตนของสัมภาระแล้วลบน้ำหนักไปงั้นหรือเปล่าแค่ไม่รู้สึกถึงปริมาณกับน้ำหนักของสัมภาระเท่านั้นเองไม่ได้หายไปหรอกนะงั้นตอนที่โผล่มาทีแรกที่ดูเหนื่อยมากก็เพราะไอ้นี่เหรอค่ะขอโทษนะคือว่าหนักมากเลยละพลัมตอบกับโซละและชิโร่จากนั้นก็ผงกศีรษะขอโทษปลกๆแต่จิบลิวก็พูดขึ้นว่าเวทมนต์หลอกลวงอำพรางของแดมพีคุณสมบัติของเวทมนต์บิดเบือนการรับรู้นั้นแม้แต่เอลส์ก็ยังด้อยกว่านะคะสัมภาระพวกนั้นน่ะอยู่ตรงนั้นมาตลอดแค่เราไม่รู้สึกถึงมันเท่านั้นเองจิบลิวกล่าวเช่นนั้นโซละจึงขัดขึ้นว่าแต่จิบลิวก็รู้สึกตัวนี่นาเมื่อโซละกล่าวเช่นนั้นจิบิวจึงตอบกลับไปว่าเป็นเรื่องที่น่าเจ็บใจแต่ถ้าไม่สังเกตก็มองข้ามไปแล้วแต่จะไม่มีครั้งที่สองแน่นอนจิบริวกำหมัดแน่นและก้มหน้าลงส่วนโซละก็ย้ายสายตาไปด้านข้างจากนั้นเขาก็กล่าวขึ้นว่าที่อิซึนะเลิกระแวงล่ะเป็นเพราะอะไรอิซึนะจึงตอบว่าเพราะไม่ได้กินว่าโกหกอยู่ว่าค่ะอิซึนะกล่าวเช่นนั้นดูเหมือนเพราะขยับตัวกระทันหันทำให้ง่วงขึ้นมา อิซึนะที่ขดตัวอยู่จึงตอบพร้อมกับหาวอร์ดออกมาได้ยินเช่นนั้นโซละกับชิโร่ก็หลีตาลงที่ปลายสายตาพลัมกำลังคุยสัมภาระเพื่อหาอะไรบางอย่างอยู่และตอนนั้นเองเอ๊ะเจอแล้วพลัมพูดเช่นนั้นและดึงเอกสารบางอย่างออกมาแอมเออเออได้ยินว่าพวกท่านโซละตั้งใจจะยึดครองเผ่าทั้งหมดอยู่สินะคะพลัมกล่าวถามเช่นนั้นโซละจึงตอบว่าก็ใช่เบื้องหน้าของพวกเขาถูกรับรู้ว่าเป็นแบบนั้นเรื่องที่วางแผนสร้างสหพันธ์โดยรวมพันธมิตรตะวันออกเข้าไปมันคงความแตกไปแล้วละแต่เรื่องว่าตัวหมากอยู่ที่ใครนั้นเป็นความลับระหว่างพวกโซละกับมิโกะเท่านั้นแน่นอนโซละตอบรับไปด้วยความรู้สึกว่าคงไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเพิ่มจากนั้นเมื่อพลัมพอใจกับคำตอบนั้นของโซละเธอจึงพูดต่อว่าขอพูดตรงๆเลยนะตอนนี้พวกเราแดมพีกับเซเลนทั้งสองเผ่ากำลังจะล่มสลายนะสิได้ทำทุกวิถีทางแต่ว่าก็หมดหนทางแล้วละก็เลยอยากจะขอความร่วมมือจากพวกท่านโซละนะเมื่อโซละได้ยินเช่นนั้นเขาจึงหันหน้าไปหาจิบลิวแล้วกล่าวถามจิบลิวว่าจิบลิวขอฟังจากปากเธอหน่อยพวกแดมพีกับเซเลนเนี่ยเกี่ยวข้องกันยังไงจิบริวก้มศีรษะลงและตอบคำถามของโซละออกมาว่าหลังจากพันธสัญญาทั้งสิบแดมพีนั้นถ้าไม่ได้รับอนุญาตก็ไม่สามารถรับเลือดได้การมีชีวิตรอดเลยจำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากผู้อื่นค่ะเซเลนเองก็อยู่ในสภาพใกล้เคียงกันด้วยเช่นกันค่ะจิบริวกล่าวเช่นนั้นโซละจึงกล่าวถามต่อว่านั้นก็หมายความว่าพอโซละกล่าวถามเช่นนั้นชิโร่ก็พูดออกมาว่าเซเลนลำดับที่สิบห้าของการจัดลำดับชั้นเผ่าที่อาศัยอยู่ได้แต่ในทะเลเท่านั้นชิโร่พูดออกมาเช่นนั้นเอ็กซิสลำดับที่สิบห้าของการจัดลำดับชั้นเซเลนพูดให้สั้นก็คือเผ่าของเงือกนั่นเองพวกเขาอาศัยอยู่ก้นทะเลในบริเวณตื้นร่างกายท่อนบนเป็นมนุษย์ส่วนตั้งแต่สะโพกลงไปมีหางของปลาวิถีชีวิตก็มีความพิเศษซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไม่สามารถขึ้นจากทะเลเป็นเวลานานได้ด้วยเหตุนี้ก็เลยมีเมืองใต้ทะเลโอเซนโดเป็นที่มั่นและมีพื้นที่ก้นทะเลอันกว้างใหญ่เป็นดินแดนและความพิเศษอย่างที่สองก็คือเป็นเผ่าที่มีแต่เพศหญิงเท่านั้นหมายความว่าวิธีสืบพันธุ์นั้นก็คือจำเป็นต้องใช้เพศชายต่างเผ่าคำอธิบายเช่นนั้นของชิโร่ทำให้โซละหลีตาลงครึ่งเดียวมองไปทางจิบลิวนี่ทั้งแดมพีทั้งเซเลียนเนี่ยในฐานะสิ่งมีชีวิตมันไม่มีจุดอ่อนมากเกินไปหรือยังไงโซละกล่าวออกไปเช่นนั้นจิบลิวจึงกล่าวว่าเดิมทีหมายถึงก่อนมีพันธสัญญาทั้งสิบนั้นไม่มีปัญหานะสิคะเซเลนก็แค่จับเพศผู้ของเผ่าอื่นมากินก็สิ้นเรื่องแดมพีเองก็แค่ดูดเลือดโดยไม่ต้องสนใจอะไรก็ไม่มีปัญหาเช่นกันค่ะเผ่าที่เดือดร้อนจากพันธสัญญาทั้งสิบนะเฮ้อ เผ่าที่ไม่เดือดร้อนน่าจะมีน้อยกว่าเลยนะคะแต่ว่าเผ่าที่เดือดร้อนสองอันดับแรกก็คือเผ่าของพวกนั้นนั่นเองค่ะจิบริลพูดเรื่องโหดเหี้ยมในอดีตด้วยรอยยิ้มเช่นนั้นโซละจึงพูดกับเธอว่าเอ๊ะจับมากินเนี่ยนะนั่นมันหมายความตรงตามที่พูดเลยหรือโซละกล่าวถามเช่นนั้นมีภาพผู้หญิงที่มีร่างกายครึ่งล่างเป็นปลากัดกินเผ่าอื่นด้วยสีหน้าน่ากลัวกับภาพที่เกือบจะไม่เหมาะสมกับคนอายุต่ำกว่า สิบแปด ในอีกเหตุผลที่วิ่งขึ้นมาในสมองของโซละในพริบตานั้นทำให้โซละรู้สึกเสียวสันหลังวาบแต่จิบริลก็ส่ายศีรษะแล้วพูดว่าเปล่าค่ะถึง master จะบอกว่าให้เหมาะสมกับทุกเพศทุกวัยแต่ว่านั่นมันหมายถึงความหมายทางเพศนะคะจิบริลบอกกับโซละเช่นนั้นอะไรกันอยากไปสวรรค์แบบนั้นจังเลยไปกันเดี๋ยวนี้เลยจิบริลโซละที่ส่งเสียงแห่งความยินดีและลุกขึ้นยืนขึ้นแต่ว่าจิบริลก็แสดงท่าทีตกใจออกมาแต่จะถูกรีดจนแห้งตายเลยนะคะมันจะดีเหรอคะ master จิบริลกล่าวเช่นนั้นอะไรกันเนี่ยนรกแบบนั้นไม่อยากจะไปสักนิดชีวิตนี้ไม่ไปแน่นอนโซล่ากล่าวเผ่าเงือกที่ถ้าไม่รีดเพศผู้ต่างเผ่าจนแห้งตายจะไม่สามารถสืบพันธุ์ได้โลกนี้จะทรยศความคาดหวังกับคำมั่นสัญญาแค่ไหนถึงจะพอใจกันล่ะเนี่ยโซล่าที่เปลี่ยนจากเล่าร้อนมาเป็นเสื่องซึมสุดขีดในพริบตาถอนหายใจและทรุดตัวลงนั่งจากนั้นจิบริวก็พูดต่อโดยปล่อยโซล่าเอาไว้ว่าแต่ถึงแบบนั้นแดมพีกับเซเลนทั้งสองกลุ่มเป็นเผ่าที่ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ทำลายผู้อื่นและพันธสัญญาทั้งสิบก็เป็นอันตรายต่อความอยู่รอดของเผ่าตอนนั้นเองที่แดมพีเล็งเห็นก็คือเซเลนนั่นเองค่ะโซละที่ได้ฟังเช่นนั้นเขาก็พยักหน้าแล้ววิเคราะห์ว่าก็นะเป็นธรรมดานี่เซเลนน่ะอยู่อันดับสิบห้าการที่อยู่ระหว่างอิมานิตี้กับเวอร์บีก็แสดงว่าใช้เวทมนต์ไม่ได้ใช่ไหมส่วนแดมพีที่ถนัดเรื่องเวทมนต์หลอกลวงอำพรางก็คิดจะเอาเป็นเหยื่อแต่ฝ่ายเดียวสินะโซล่ากล่าวเช่นนั้นเผ่าที่อยู่ในสถานการณ์เกือบจะล่มสลายเช่นเดียวกันจะเดิมพันก็คงจะเหมาะสมกันแล้วถึงจะดูโหดเหี้ยมแต่ว่าถ้าเดิมพันด้วยความอยู่รอดล่ะก็ในตอนที่โซล่าคิดเช่นนั้นจิบริวก็พูดด้วยรอยยิ้มว่าน่าเสียดายแต่ว่าเรื่องนี้อยู่ทะลุการคาดเดาไปนะคะแถมยังเป็นเรื่องที่มีชื่อเสียงระดับโลกเลยนะคะจิบริวบอกออกมาเช่นนั้นไม่ใช่แค่อยู่เหนือการคาดหมายแต่มันทะลุไปเลยจิบริวพูดต่ออย่างสนุกสนานเธอบอกว่าถ้าถูกแดมพีกัดจะป่วยเรื่องนั้นน่ะจิบริวเคยบอกไว้แล้วถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นอาการป่วยที่ถ้าถูกแสงแดดโดยตรงจะตายหมายความว่าสำหรับเซเลนที่เดิมทีอาศัยอยู่ใต้ทะเลไม่ได้มาบนบกอยู่แล้วนั้นเป็นอาการป่วยที่ไม่มีปัญหาอะไรเลยในตอนที่พวกโซละและจิบริวคุยกันมาถึงตรงนั้นพลัมเองเธอก็ยิ้มอย่างเศร้าๆออกมาแล้วเธอก็บอกว่าใช่ พวกเราแดมพีน่ะเสนอเรื่องอยู่ร่วมกันออกไปนะสิ เมื่อพลัมบอกเช่นนั้น จิบริวก็พูดต่อว่าแลกกับที่เซเลนจะมอบเลือดให้ แดมพีจะมอบเวทมนต์และร่วมมือในการหาเผ่าอื่นที่จะเป็นเหยื่อเป็นแผนการแบบนี้ แดมพีกับเซเลนตั้งใจจะร่วมมือกันทำสงครามอย่างรวดเร็วเลยนะสิคะ เมื่อจิบริวกล่าวออกมาเช่นนั้น โซล่ากับชิโร่ก็ส่งเสียงชื่นชมออกมาจากใจจริงพร้อมกัน ถึงจะอยู่ในสภาพที่เกือบล่มสลายจนไม่มีเวลามาสนใจเรื่องอื่น แต่พวกเขาก็สร้างข้อเสนอที่มีผลประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายอย่างชัดเจนสมบูรณ์แบบแล้วยังรับมือได้ยาก แต่จิบริวก็พูดต่อโดยส่งรอยยิ้มเวทนาไปหาพลัมว่า ค่ะ เป็นเผ่าที่น่าตกตะลึงจริงๆ เซเลนนะค่ะ ก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะว่าจะโจมตีสวนกลับใส่แดมพีที่นำข้อเสนอการอยู่ร่วมกันไปซะได้ ผลลัพธ์ก็คือแดมพีก็พ่ายแพ้เซเลนอย่างย่อยยับ และถูกบังคับให้ทำพันธสัญญาที่ไม่เข้าใจเหตุผลอย่าง ให้แดมพีเพศชายช่วยการสืบพันธุ์ของเซเลนกับจะไม่ดูดเลือดจากเผ่าอื่นนอกจากเซเลนนะสิคะ จิบริวอธิบายออกมาเช่นนั้น ดูเหมือนว่าข้อมูลนี้ก็จะไม่มีในความรู้ของชิโร่ทำให้ชิโร่เธอมองมาหาจิบริวอย่างไม่เชื่อหูตัวเอง ฮ่าฮ่าฮ่า น่าหัวเราะจริงๆด้วยเนาะ ชิโร่กล่าวออกมาเช่นนั้น อีกด้านหนึ่ง พลัมก็พูดด้วยสีหน้ายอมแพ้ว่า พวกท่านบรรพบุรุษก็คงไม่คิดว่าเซเลนจะไม่เข้าใจพันธสัญญาทั้งสิบแล้วก็ไม่รู้สึกตัวแม้กระทั่งเรื่องที่พวกตัวเองกำลังตกอยู่ในอันตราย ถึงขั้นล่มสลายเลยแม้แต่นิดหรอกนะคะ ฮ่าฮ่าฮ่าพลัมกล่าวด้วยใบหน้าอมทุกข์พร้อมกับรอยยิ้มสีเทาที่มีความเหนื่อยล้าเจือปน เออ พี่ หมายความว่าไง ชิโร่กล่าวถามโซละขึ้นเช่นนั้น มันเป็นเรื่องแปลกที่ชิโร่เอียงคอสงสัยและตกอยู่ในสภาพสับสน โซละจึงพูดกับเธอว่า หมายความว่า หรือว่า หรือว่าจะเป็น แต่ว่าโซละคิดและพูดต่อว่าแดมพีเอาเกมที่ไม่ใช้เวทมนต์และสามารถเสมอแบบครึ่งครึ่งกลางๆ มาพร้อมกับข้อเสนออยู่ร่วมกัน แต่ว่าเซเลนที่ไม่เข้าใจความหมาย กลับเอาชนะไปฝ่ายเดียว แถมยังดีใจสุดๆอีก โซละกล่าวออกมาเช่นนั้น รอยยิ้มของจิบริวกับการยิ้มอย่างเหนื่อยอ่อนของพลัมบอกออกมาว่าถูกต้องเป็นที่สุด โซละจึงบอกออกมาว่า นี่ไซเลนเนี่ยเป็นไอ้โง่งั้นเหรอ โซละกล่าวถามออกมาเช่นนั้น แล้วจิบริวก็ตอบออกมาทันทีว่า เป็นไอ้โง่ที่ชื่อเสียงกระจายไปทั่วฟ้าดินไกล ทั่วทุกภพเลยค่ะ จากนั้นพลัมก็กล่าวต่อว่า เป็นพวกที่เข้าถึงขีดสุดของความบ้าเลยแหละนะ ฮ่าฮ่าฮ่าตามมาด้วยคำตอบของอิสนะที่น่าจะหลับไปแล้วด้วยว่า เป็นไม่ได้แม้แต่ลิงที่ไม่มีขน ตาแก่บอกไว้แบบนั้นเว้ยค่ะคำถามของโซละถูกตอบทันทีโดยจิบริว พลัม และแม้กระทั่งอิซึนะที่น่าจะหลับไปแล้วด้วยเช่นนั้น ยอดเลยแฮะ มีเผ่าที่โดนดูถูกยิ่งกว่าอิมานิตี้ด้วยเหรอเนี่ย รู้สึกประทับใจขึ้นมาเลยแฮะ โซละกล่าวเช่นนั้น แต่จิบริวก็ยังคงพูดอย่างกระตือรือร้นว่า เอาละพอเป็นแบบนี้ก็เลยเกิดเรื่องสนุกสนุกขึ้นยังไงล่ะคะ จิบริวกล่าวเช่นนั้น แล้วอย่างแรกเธอก็ชูนิ้ว ก่อนจะบอกออกมาว่าก่อนอื่นแดมพีน่ะใช้ของเหลวอย่างอื่นนอกจากเลือดก็สามารถมีชีวิตรอดได้ค่ะ อย่างที่สองการเติบโตจำเป็นต้องใช้เลือดใช้การผสานวิญญาณมิฉะนั้นก็จะอยู่เป็นเด็กตลอดไปค่ะ อย่างที่สามที่ถูกห้ามดูดเลือดเผ่าอื่นไว้ด้วยพันธสัญญานั้นมีแค่เพศชายเท่านั้นแต่ว่าถ้าเป็นเด็กตลอดไปแดมพีก็ไม่สามารถสืบพันธุ์ระหว่างแดมพีด้วยกันได้แดมพีเพศชายเลยจำเป็นต้องเชื่อฟังเซเลนเท่านั้นเพื่อจะได้รับเลือดและเพื่อจะมีลูกสุดท้ายเพศหญิงเองก็ต้องยอมเชื่อฟังเซเลนด้วยเช่นกันค่ะแล้วก็อย่างที่สี่ถึงจะไม่ยอมทำตามและออกมาจากเมืองของเซเลนก็มีอาการป่วยติดตัวคงจะเข้าใจแล้วสินะคะแล้วจากนั้นจิบริวก็ชูนิ้วที่ห้าขึ้นด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าจากนั้นเธอก็กล่าวว่าแดมพีนั้นถูกอีกฝ่ายที่โง่ขนาดนั้นยึดครองไว้ได้โดยไม่ได้ตั้งใจสินะคะจิบริวกล่าวชิโร่เริ่มลูบปลายนิ้วเล่นโดยไม่สนใจฟังเรื่องที่แค่จะรู้สึกเหนื่อยใจก็ยังเสียเวลาเลยโซล่าเองก็เงยหน้ามองเพดานด้วยท่าทางเหม่อลอยแต่ว่าตอนนั้นเองในสมองของโซล่าก็มีคำพูดของพลัมวิ่งขึ้นมาที่เธอเคยบอกว่าปะเปล่านะเอ๊ะเออเออก็มีเด็กที่มีแนวโน้มเป็นแบบนั้นอยู่จริงๆแหละนะพลัมเคยกล่าวเช่นนั้นเอาละมาจัดระเบียบข้อมูลกันก่อนก่อนอื่นแดมพีเพศหญิงไม่มีหน้าที่จะต้องเชื่อฟังเซเลนและสามารถแยกตัวออกไปได้แต่ว่าถ้าไม่ดูดเลือดก็จะมีสภาพเป็นเด็กตลอดไปกระนั้นการมีชีวิตรอดขอแค่มีของเหลวจากเผ่าอื่นก็เป็นไปได้ส่วนของเหลวที่เหมาะสมรองจากเลือดก็คือไอ้นั่นสินะแล้วก็มีเด็กที่มีแนวโน้มแบบนั้นอยู่งั้นเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยรอสักเดี๋ยวก่อนสินั่นมันโลลิแบบถูกกฎหมายสินะแต่ว่าเรื่องนั้นก็แก้ปัญหามาได้แล้วรอบนึงและในตอนที่โซล่ากำลังคิดถึงเรื่องนั้นเขาก็ถูกดึงกลับมาพร้อมกับความสับสนในคำพูดของพลัมที่ว่าแต่แต่ว่าเรื่องนั้นก็แก้ปัญหามาได้รอบนึงเลยนะพลัมกล่าวออกมาเช่นนั้นจิบริวจึงอธิบายต่อว่านี่เป็นเรื่องหลังจากที่มีพันธสัญญาทั้งสิบหลังจากนั้นแดมพีก็ทำให้การอยู่ร่วมกันสำเร็จจนได้เพราะว่าถึงเซเลนนั้นจะแย่งชิงจิตหรือก็คือแย่งชิงวิญญาณจากเพศชายของต่างเผ่าจนหมดสิ้นเพื่อการสืบพันธุ์แต่ถึงอย่างนั้นก็มีร่างที่สามารถสืบพันธุ์ได้โดยใช้ปริมาณของวิญญาณในระดับที่ไม่ต้องถึงตายอยู่ด้วยซึ่งในหนึ่งรุ่นจะมีอยู่หนึ่งคนเท่านั้นเองซึ่งตรงนั้นเองแดมพีนั้นจะทำการร่วมมือในการสืบพันธุ์ที่จำเป็นต้องทำตามกับเธอเพียงคนเดียวเท่านั้นและยกย่องเป็นราชินีรวมถึงเป็นตัวแทนผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดของเซเลนและกำหนดว่าจะทำการสืบพันธุ์กับราชินีเท่านั้นนั่นเองค่ะเมื่อจิบริวอธิบายมาถึงตรงนี้โซละก็ทุบมือป้าบด้วยความชื่นชมส่วนชิโร่ก็ปรบมือออกมาเช่นกันโซละกล่าวออกมาว่า แดมพีนั้นได้ให้ความร่วมมือในการสืบพันธุ์กับเซเลน เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ขัดกับพันธสัญญา อีกด้านหนึ่งก็สามารถปฏิเสธเซเลนคนอื่นที่จะรีดวิญญาณจนตายด้วย และแดมพีก็ดูดเลือดได้ สมบูรณ์แบบไม่ใช่หรือไง โซล่ากล่าวออกมาเช่นนั้น แบบนี้นี่เองถึงจะผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง แต่ก็เป็นการโต้กลับที่งดงาม สามารถสร้างรูปแบบที่จะสร้างทายาทไว้ ไม่ใช่ทั้งสองเผ่าล่มสลายได้ด้วย เรื่องนั้นก็หมายความว่าการอยู่ร่วมกันระหว่างต่างเผ่าสำเร็จก่อนพวกโซละอีกนั่นเอง แดมพีก็ทำได้ไม่เร็วนี่ ไม่ได้เป็นลำดับที่ สิบสอง แต่ชื่อแฮะ โซละกล่าวเช่นนั้น แต่จิบิลก็ขัดขึ้นมาว่าน่าเสียดายค่ะ master แต่รูปแบบนั้นก็ถูกทำลายไปโดยราชินีรุ่นปัจจุบันค่ะ จิบิลกล่าวออกมาเช่นนั้น เรื่องนี้มันจะมีหักมุมอีกกี่ครั้งล่ะเนี่ย งงไปหมดแล้ว แล้วราชินีรุ่นปัจจุบันนั้นทำอะไรลงไปนะ โซละถามเช่นนั้นด้วยตาที่หลีลงครึ่งเดียว แต่ว่าจิบริวก็ตอบด้วยรอยยิ้ม พร้อมกับกางนิ้วมือทั้งหมดออก จากนั้นเธอก็กล่าวว่าไม่ทำอะไรเลยค่ะ <laughs> และพามที่แค่ปกติก็มีสีหน้าอมทุกข์อยู่แล้ว เธอก็ยิ้มอย่างเจ็บปวดราวกับจะมีวิญญาณไหลออกจากร่าง บอกว่าจะไม่ตื่นจนกว่าจะมีท่านเจ้าชายปรากฏตัวมาปลุก แล้วก็จำศีลไปนะสิ พลัมบอกออกมาเช่นนั้น จากนั้นจิบลิวที่ยิ้มหน้าบานจนน่าสงสัยว่าทำไมเธอถึงดูสนุกขนาดนั้น เธอพูดออกมาว่าก็หมายความว่าราชินีองค์ปัจจุบันเซเลนที่สามารถสืบพันธุ์ได้โดยไม่ทำให้แดมพีตาย ในตอนที่มารดาของเธอยังเป็นราชินี ดูเหมือนจะได้รับผลกระทบจากนิทาน เลยทิ้งคำพูดไว้ว่าขอสาบานกับพันธสัญญา และนอนหลับไปนะสิคะ จิบริวอธิบายออกมาเช่นนั้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล้อเล่นกันใช่ไหมเนี่ย จนกว่าเจ้าชายที่ทำให้เธอหลงรักจะปรากฏตัวออกมา หมายความว่าการรอจนกว่าจะเคลียร์เกม ตามการสาบานกับพันธสัญญาที่เธอกำหนดได้ก็จะไม่ตื่น การจำศีลนั้นสำหรับเซเลนเป็นพลังที่คล้ายกับสายเลือดทำลายล้างของเวอร์บีส สามารถนอนหลับต่อเนื่องได้นานเกินพันปีเลยค่ะ แต่ทว่าจิบริวพูดแบบนั้นแล้วนั่งคุกเข่าลงด้วยท่าราวกับจะสะบัดพัดออกมา จากนั้นเธอก็กล่าวต่อว่า เอาล่ะค่ะทุกท่าน ความจริงในประวัติศาสตร์ที่เหลวไหลที่สุดของโลกนี้ก็ใกล้จะมาถึงจุดจบแล้วค่ะ จิบริวกล่าวเช่นนั้น เธอคงตั้งใจจะเลียนแบบนักเล่าเรื่องสินะ จิบริวพูดอย่างกระตือรือร้นด้วยวิธีพูดที่มีจุดเด่น จากนั้นเธอก็กล่าวออกมาว่า อืม เอาละ ถึงนี่จะเป็นเกมที่ราชินีกำหนดไว้ แต่ทว่าต้องทำอย่างไร ทำอย่างไรถึงจะทำให้หลงรักได้ ทั้งๆที่ยังหลับอยู่กันคะเนี่ย จิบริวกล่าวออกมาเช่นนั้น ไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้เลย พลัมเพียงแค่ส่งรอยยิ้มอันสิ้นหวัง ไปยังที่ที่ไกลแสนไกลเท่านั้น โซละดูเหมือนจะอดทนกับอาการปวดศีรษะอยู่ ชิโร่ก็พยายามอดกลั้นการหาว ส่วนอิซึนะได้เข้าไปอยู่ในความฝันแล้วในตอนนี้ มีเพียงจิบริวเท่านั้นที่ยังพูดต่ออย่างตื่นเต้นว่า การร่วมมือกับราชินีที่สามารถสืบพันธุ์ได้โดยไม่ฆ่าอีกฝ่ายที่กลายเป็นข้ออ้างในการไม่สืบพันธุ์กับเซเลนธรรมดาคนอื่นของแดมพีเพศชายนั้นเอาละสิถ้าราชินีหลับไปจะเป็นอย่างไรกันคะเนี่ยจิบิลกล่าวเช่นนั้นและด้วยท่ากลางพัดพร้อมกับเสียงโอโอโอและทำท่าเหมือนล้มตัวลงเธอก็กล่าวต่อว่าราชินีองค์ปัจจุบันจำศีลมาแล้วแปดร้อยปีราชินีองค์ก่อนสวรรคตไปแล้วจนกว่าราชินีองค์ปัจจุบันจะตื่นตามธรรมชาติก็คือหลังจากนี้อีกหลายร้อยปีผลลัพธ์คือแดมพีเพศชายก็จะถูกกินไปเรื่อยๆเมื่อกล่าวเช่นนั้นจบจิบริวก็โค้งคำนับลงต่ำหนึ่งครั้งเป็นอย่างไรกันบ้างคะได้รับชมความจริงในประวัติศาสตร์ที่เหลวไหลที่สุดในโลกและมีชื่อเสียงไปทั่วเจ็ดคาบสมุทรความรู้สึกหลังจากได้รับชมเป็นยังไงบ้างคะจิบริวกล่าวเช่นนั้นโซละจึงตอบไปว่าก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอกนะแต่ก็เข้าใจดีเลยละโซละในตอนนี้เข้าใจแล้วถ้าเป็นแบบนั้นคนอื่นจะคิดว่าล่มสลายไปแล้วมันก็ไม่แปลกแต่ว่ามีอยู่เรื่องหนึ่งถ้ากินแดมพีเพศชายจนหมดเกลี้ยงคราวนี้เซเลนจะเป็นฝ่ายล่มสลายแทนไม่ใช่หรือโซละกล่าวเช่นนั้นจิบริวจึงตอบออกมาว่าถ้าเซเลนมีสมองพอจะเข้าใจเรื่องนั้นมันก็ไม่ลำบากหรอกนะเอ๊ะหรือว่าพวกเซเลนยังไม่รู้สึกตัวอีกงั้นเหรอเมื่อโซละกล่าวถามเช่นนั้นพลัมจึงจ้องมองความว่างเปล่าด้วยดวงตาไหลแววจนทำให้โซละเผลอแสดงความตกใจออกมาหมายความว่าอะไรกันเนี่ยความจริงแล้วเพศชายเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นเองนะแล้วก็ยังเด็กอยู่มากด้วยละพลัมบอกกับพวกโซละออกมาเช่นนั้นอยู่ในสภาพห้าวินาทีก่อนล่มสลายของจริงเลยละเรื่องนั้นเข้าใจแล้วแต่ว่าแล้วจะให้ช่วยเรื่องนั้นยังไงเล่าเท่าที่ฟังมันก็ถึงทางตันสมบูรณ์แบบเลยไม่ใช่หรือไงโซละกล่าวถามพลัมจึงบอกว่าเอ๊ะเรื่องของคุณฟลูเกลตรงนั้นน่ะยังมีต่ออีกนะพลัมแสดงท่าทางสดใสออกมาเพราะในที่สุดเธอก็ได้พูดเรื่องหลักแล้วจากนั้นจิบริวก็กล่าวออกมาว่าราชินีน่ะถึงจะอยู่ในสภาพจำศีลแต่ก็ยังมีสติอยู่นะตรงนั้นเองก็จะสามารถสร้างเวทมนต์ที่จะแทรกแซงสติแทรกแซงความฝันของราชินีได้เพื่อทำให้หลงรักในความฝันแล้วเราก็จะสามารถสร้างเกมความรักขึ้นมาได้ยังไงล่ะจิบริวกล่าวออกมาเช่นนั้นในหัวของโซละตอนนี้นึกถึงเรื่องเกมจีบสาวว่าแล้วโซละก็หัวเราะจิบริวการแทรกแซงความฝันไม่ขัดต่อพันธสัญญาทั้งสิบหรอโซละกล่าวถามจิบริวจึงตอบว่าไม่ได้ทำอันตรายถึงจะเป็นทางอ้อมแต่ถ้าไม่ได้ทำอันตรายแล้วก็ไม่มีปัญหาแถมเรื่องนี้ตัวราชินีเองเป็นฝ่ายรอเจ้าชายที่จะทำให้ตัวเองหลงรักอยู่ด้วยในความจริงน่าจะถือว่าอนุญาตให้ทำด้วยซ้ำพลัมที่ได้ยินก็พยักหน้ารับและพูดคำขอร้องออกมาอีกครั้งได้โปรดทำให้ท่านราชินีหลงรักด้วยเถอะได้เตรียมแผนเพื่อการนั้นไว้แล้วด้วยนะพลัมบอกออกมาเช่นนั้นโซล่ากับชิโร่มองหน้ากัน คำตอบนั้นออกมาตั้งนานแล้ว พวกโซละที่มีเป้าหมายคือการครอบครองเอ็กซิสทั้งหมดนั้นไม่มีทางอื่นนอกจากยอมช่วยมาตั้งแต่แรก แต่ว่าถึงจะเป็นเช่นนั้น ก็มีเรื่องที่ควรจะยืนยันให้แน่ใจอยู่ โซละคิดเช่นนั้น และพูดว่าพวกฉันจะได้ประโยชน์อะไรในการชนะเกมนี้ล่ะ โซละกล่าวถาม แล้วพลัมก็หยิบกระดาษโน้ตออกมาอีกครั้ง เออ ขอมอบทรัพยากรใต้ทะเลของโอเซนโดจำนวน สามสิบเปอร์เซ็นต์ กับคำสัญญาว่าจะเป็นพันธมิตรตลอดไปนะ พลัมกล่าวเช่นนั้น แต่ว่าแม้แต่ประโยคนั้นก็ทำให้พลัมถอนหายใจออกมา แค่เรื่องนี้จะให้เซเลนเข้าใจและยอมรับยังต้องใช้เวลาตั้งอาทิตย์หนึ่ง เฮ้ย พลัมกล่าวออกมาเช่นนั้น เข้าใจละ เป็นเงื่อนไขที่ดีไม่เลวเลย แต่ว่ายังมีเรื่องที่รู้สึกสะกิดใจอยู่ โซละจึงทำสีหน้าจริงจังออกมา และแล้วก็คือว่านะ พลัมกล่าว เธอเอานิ้วมือเกี่ยวพันกัน แล้วพูดออกมาอย่างเขินอาย พลัมมองไปยังสัมภาระจำนวนมากที่ตัวเองนำมา ก้มหน้าแดงก่ำลง และบอกออกมาเบาๆว่า จะจะทำอะไรกับเราก็ตามสบายเลยนะ เพราะเพราะงั้นก็เลยเอาของใช้ประจำวันมาหมดเลย พลัมกล่าวออกมาเช่นนั้น ทันทีที่ได้ยิน โซล่าก็เปลี่ยนท่าทีแล้วบอกว่า อย่ามัวชักช้าเลยพรรคพวก ไปช่วยเผ่าที่กำลังจะล่มสลายกันให้เร็วที่สุดเลย โซล่ากล่าว เขาเตรียมตัวอย่างรวดเร็วและพร้อมที่จะพุ่งออกไปจากบ้านในทันที และพูดกับพลัมด้วยสายตาเปี่ยมไปด้วยความเอ็นดูว่า ไม่ต้องห่วงนะคุณหนู เกมจีบสาวน่ะเป็นของที่ฉันถนัดสุดๆเลยละ โซล่าบอกแบบนั้น เพราะงั้นเอารีบๆบอกรายละเอียดมาเร็วเข้า แล้วก็ไปกันเลย เพื่อที่จะเอาโลลิถูกกฎหมายมาไว้ในมือ ตาของโซล่าที่พูดอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังทำให้พลัมมีสีหน้าเปล่งประกาย เออ คือว่าเพราะเป็นการแทรกแซงความฝันก็เลยสามารถเลือกรูปแบบได้ตามใจ แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเป้าหมายก็คือการทำให้ราชินีหลงรักและมาสารภาพรักน่ะ พลัมอธิบายรายละเอียดออกมาเช่นนั้น และสิ่งที่ผุดขึ้นมาในสมองของโซล่าก็คือโทคิเมคิเมปิ๊บเลียวนั่นเอง เป็นต้นแบบเกมจีบในอดีตคิดให้ดีๆอีกครั้งก็ไม่มีปัญหาอะไร โซล่าที่พูดในใจว่า character ที่ฉันจีบไม่ติดไม่มีทางมีอยู่แน่แต่ว่าส่วนเงื่อนไขการทำให้ชอบไม่แน่ชัด เป็นเกมความรักที่ทั้งการกระทำและบทสนทนาก็จะเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์เลยละเมื่อได้ยินเช่นนั้น โซล่ากับชิโร่ก็มองตากันอีกครั้ง พวกเขาพยักหน้าให้กันด้วยรอยยิ้ม และการตัดสินใจที่สรุปเรียบร้อยก็ถูกพลิกกลับ โซล่าประกาศออกไปว่า ถ้างั้นมันก็อีกเรื่อง ขอปฏิเสธขากลับระวังตัวด้วยล่ะ ตามมาด้วยชิโร่ที่บอกว่า bye bye อย่าล่มสลายล่ะ ไฟทั้งสองคนพูดออกมาแบบนั้นด้วยรอยยิ้ม แล้วก็จบตอนที่สามของเรื่อง โนเกม โนไลฟ์ หากข้อมูลมีข้อผิดพลาดประการใด เพื่อนหมีก็ต้องกราบขออภัยทุกคนเอาไว้ด้วยนะครับ สามารถคอมเมนต์ติชม แนะนำ หรือคอมเมนต์ข้อมูลที่ถูกต้องไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย